เรื่องของการปฏิบัติเบื้องต้นในศีลในสมาธิและก็ในปัญญา ว่าการปฏิบัติเบื้องต้น คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนั้นควรจะปฏิบัติอย่างไร เราทั้งหลายมาปฏิบัติธรรม ก็คือการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาส หรือเป็นฆราวาสหรือเป็นเพศบรรพชิตก็ตาม การเข้ามาสู่ในธรรมวินัยนี้อยู่ในศีลในสมาธิในปัญญานั้นก็เป็นการมาดำรงชีวิตอยู่อีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ต่างจากการที่เราเองไม่ได้อยู่ในศีลในสมาธิในปัญญา ฉะนั้นเมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้หรือมาปฏิบัติธรรมก็ดี ก็จะต้องปฏิบัติตามสิกขาวินัยหรือตามระเบียบแบบแผน ของศีลสมาธิปัญญา ก็จะเป็นคนละรูปแบบของการดำรงชีวิตทั่วๆไป เมื่อดำรงชีวิตอยู่ในธรรมวินัยนี้บางท่านเองก็อาจจะรู้สึกแปลกออกไป เพราะว่าในธรรมวินัยนี้ก็จะมีกิจของการเรียนรู้ ของการปฏิบัติเพราะพระพุทธองค์นั้นก็ทรงตรัสสอนหลักของการปฏิบัติไว้อย่างครบถ้วน ถ้าหากว่าเราเองตั้งใจปฏิบัติในธรรมวินัยนี้ ตลอดจนถึงการใคร่ครวญพินิจพิจารณาในธรรมวินัยนี้ ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ว่าง ยังมีวิธีหรือยังมีกิจที่จะต้องทำ เพื่อความสิ้นกิเลสหรือสิ้นกองทุกข์โดยลำดับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเองอาจจะเข้าใจว่าเมื่อมาสู่ธรรมวินัยนี้ ก็อาจจะรู้สึกว่างว่าไม่ได้ทำอะไร แต่จริงๆแล้วถึงว่าจะว่างจากการงานที่เราเคยกระทำแต่ในการปฏิบัติก็จะต้องมีการศึกษาโดยลำดับ ก็คือการงานหรือการกระทำนั่นเองเพราะหลายๆท่านเองความว่างเนี่ย ถึงแม้จะรู้สึกว่าว่างแต่ก็ยังมีความกังวลมีความห่วงใย ในอารมณ์ต่างๆแต่ละวันนั้นก็อาจจะคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ทำให้จิตใจว้าวุ่น ฉะนั้นที่เราคิดว่าว่าง แต่ภายในจิตใจนั้นไม่ได้ว่างอย่างที่เราคิด เพราะยังมีความอยากมีอยากได้ยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลงอยู่ ดังนั้นเมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้หรือเข้ามานับถือในพระพุทธศาสนา ก็จะต้องมีการงานที่กระทำ หลักๆแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกัน3อย่างก็คือ 1. ศีลสิกขาก็คือการศึกษาในศีล 2. จิตตสิกขา การศึกษาในจิตหรือในสมาธิ 3. ปัญญาสิกขา ก็คือการศึกษาในเรื่องปัญญานั่นเอง ซึ่งการศึกษานั้น เราเองจะต้องหมั่นเรียนรู้ทำความเข้าใจและพึงปฏิบัติไปพร้อมกันด้วย ในศีลในจิตหรือสมาธิและในปัญญา ซึ่งเป็นกิจที่จะต้องพึงกระทำอยู่เรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกิเลสและกองทุกข์ ที่เรียกว่าบรรลุนิพพานนั่นเอง คือพ้นจากกิเลสพ้นจากตัณหาที่เป็นเครื่องร้อยรัดในจิตใจ ฉะนั้นถ้ายังไม่สิ้นกิเลสยังไม่สามารถดับทุกข์ได้ ก็ต้องศึกษาก็คือปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาเรื่อยๆ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงกำชับให้พึงศึกษาหรือเล่าเรียนปฏิบัติในอธิศีลสิกขา คือศีลยิ่ง อธิจิตสิกขาจิตยิ่ง ก็คือสมาธิยิ่ง และอธิปัญญาสิกขา คือปัญญายิ่ง เป็นการที่ผู้ปฏิบัติธรรมหรือเราเองที่ปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสฆราวาสก็ตาม ก็จะต้องพึงกระทำได้โดยลำดับ ฉะนั้นเมื่อตั้งใจที่จะมาปฏิบัติในการงานของพระพุทธเจ้า ก็คือปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาแล้ว ก็จะไม่ว่าง คือไม่ว่างจากการงานทั้งสาม ไม่ว่างจากศีลสมาธิและปัญญา ต้องปฏิบัติตลอด 24 ชั่วโมง ศีลก็ต้องมีอยู่เป็นประจำ 24 ชั่วโมง สมาธิก็ต้องมีประจำอยู่ 24 ชั่วโมง ปัญญาเองก็ต้องมีประจำอยู่ 24 ชั่วโมง ก็พึงปฏิบัติให้อยู่ตลอด ถ้าว่างจากไตรสิกขาคือว่างจากศีลสมาธิปัญญาเมื่อไหร่ จิตใจนี้ก็ออกไปสู่ภายนอกพระธรรมวินัยนี้ ก็จะเข้าไปสู่กระแสโลก แต่เมื่อทั้งกายทั้งจิตใจเข้ามาอยู่ในศีลในสมาธิในปัญญา มาอยู่ในไตรสิกขาทั้งสามนี้แล้ว ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่ตั้งมั่น เป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องสังวรปฏิบัติในศีล ก็คือปฏิบัติในวินัยตามที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ วินัยเองที่มีเป็นข้อๆ อย่างเช่นทรงบัญญัติไว้5ข้อ ก็เรียกว่าศีลห้า 8ข้อก็เรียกว่าศีลแปดเป็นต้น หรืออาจจะมีข้อปฏิบัติที่เป็นวินัยที่มากกว่านี้ ซึ่งก็เป็นไปตามแต่ละข้อที่สามารถงดเว้นได้ แต่อันที่จริงนั้นคำว่าศีลมีลักษณะเป็นอันเดียว คือมีความเป็นปกติ หมายความว่ากายวาจาและใจนั้นสงบเป็นปกติ จะไม่วุ่นวายไปด้วยความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจ ที่จะก่อไปก่อเวร ที่จะเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน คือเว้นจากข้อที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในพระวินัย ว่าห้ามไม่ให้กระทำก็เว้นเสีย และปฏิบัติตามพระวินัยที่ทรงบัญญัติไว้ว่าให้กระทำได้ เมื่อปฏิบัติอยู่ดังนี้ ก็จะทำให้เกิดความปกติทางกายทางวาจาและความปกติทางใจ ก็จะเป็นผู้ที่มีศีลที่บริบูรณ์ เป็นศีลที่เป็นปาฏิโมกข์สังวรศีล เป็นความสำรวมในพระปาฏิโมกข์ คือในพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ การที่มีความประพฤติปฏิบัติแบบนี้ ก็จะทำให้มีความประพฤติที่บริสุทธิ์ และยังทำให้เป็นผู้ที่มีอาชีพที่บริสุทธิ์ด้วย การที่มีความประพฤติบริสุทธิ์นั้นก็ด้วยอินทรีย์สังวร คือความสำรวมอินทรีย์ อันได้แก่มีสติสำรวมใจอยู่เสมอ ในขณะที่เห็นอะไรทางตา ได้ยินอะไรทางหู ได้รู้กลิ่นอะไรทางจมูก ได้ลิ้มรสอะไรทางลิ้น ได้ถูกต้องอะไรทางกาย และได้รู้เรื่องได้คิดอะไรทางใจ ก็มีสติ คอยสำรวมระวังสกัดกั้นไว้ ไม่ให้อารมณ์คือเรื่องรูป เรื่องเสียง เรื่องกลิ่น เรื่องรส เรื่องโผฏฐัพพะ เรื่องธรรมารมณ์ทั้งหลาย ไหลเข้ามาสู่จิตก่อให้เกิดความยินดี ก่อให้เกิดความยินร้าย หรือก่อให้เกิดความหลงงมงายได้ ซึ่งก็จะเป็นตัวอาสวะกิเลสไหลเข้ามาท่วมทับอยู่ในจิตใจ ก็ต้องคอยระมัดระวังอยู่เสมอ ก็จะเป็นอินทรีย์สังวร เป็นความสำรวม ตาหู จมูก ลิ้น กาย และก็ใจ ก็จะทำให้มีการประพฤติต่างๆไปในทางที่ดี และก็จะทำให้มีอาชีพที่บริสุทธิ์ด้วย และที่สำคัญก็ต้องหมั่นพินิจพิจารณาในปัจจัยทั้งสี่ที่บริโภค ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย หรือยารักษาโรค การเสพหรือการบริโภคหรือรับเข้ามานั้น ก็สักแต่ว่าเป็นธาตุ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา ปัจจัยเหล่านั้นก็เป็นธาตุ และผู้บริโภคเอง ตัวเราเองก็เป็นธาตุคือร่างกายอันนี้ก็ประกอบขึ้นด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม และก็ธาตุอากาศรวมทั้งวิญญาณธาตุด้วย ก็พิจารณาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ปฏิกูลไม่สะอาด ปัจจัยเหล่านั้นเมื่อยังไม่มาถึงร่างกายนี้ก็ยังไม่ปรากฏว่าเป็นสิ่งปฏิกูลไม่สะอาด แต่เมื่อมาถึงร่างกายนี้ซึ่งเป็นร่างกายที่ปฏิกูลไม่สะอาด ก็จะกลับเป็นสิ่งที่ปฏิกูลไม่สะอาด ดังเช่นผ้านุ่งห่มหรือเสื้อผ้าทั้งหลาย เมื่อเรานำมานุ่งห่มนำมาใช้ก็จะสกปรก ก่อนจะนุ่งห่มก็จะเป็นผ้าใหม่ยังเป็นผ้าสะอาดอยู่เมื่อนำมานุ่งห่มแล้วก็เป็นผ้าที่สกปรก ดังนั้นจะต้องมีการชำระล้างกันอยู่เสมอ ก็เป็นความไม่สะอาดที่เกิดในร่างกายอันนี้ ก็ให้พิจารณาให้แยบกายและก็ต้องพิจารณาในขณะที่บริโภคใช้สอยอยู่ตลอดก็ต้องพิจารณาให้แยบกาย แล้วถ้าหากวันไหนไม่ได้พิจารณาในการบริโภค ก็ให้พิจารณาในภายหลังก็ได้ มันมีสติตรวจตราดูความประพฤติของตน ให้ศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่เสมอ ทั้งเป็นส่วนของปาติโมกขสังวร คือการสำรวมในปาติโมกข์ ทั้งที่เป็นส่วนอินทรีย์สังวร ความสำรวมในอินทรีย์ทั้ง6ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ ทั้งที่เป็นส่วนอาชีวะปาริสุทธิคือการเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ และทั้งที่เป็นส่วนการพิจารณาปัจจัยทั้งสี่ ในขณะที่บริโภคการพิจารณาก่อนจึงบริโภคปัจจัยสี่ก็คือไม่ว่าจะกินอาหารหรือทานอาหารบริโภคอาหาร ในการนุ่งห่มหรือในการใช้ที่อยู่อาศัยหรือใช้ยารักษาโรค ก็ให้พิจารณาก่อนบริโภคให้มีสติอยู่เสมอตลอดเวลา เมื่อเป็นดังนี้ก็เป็นการทำงานหรือเป็นการงานที่กระทำในขั้นศีล ก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ว่างแต่ในการปฏิบัติในศีลนี้ก็เป็นการปฏิบัติเนื่องถึงจิตด้วยอีกเหมือนกัน จะต้องให้เป็นศีลถึงจิตใจ คือจิตใจจะต้องมีความปกติมีความสงบ ศีลจึงจะเป็นไปได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้นจึงต้องมีการปฏิบัติทำจิตใจนี้ให้เป็นจิตสิกขาหรือที่เรียกว่าเป็นสมาธิจิตตั้งมั่น คือหมายถึงสมาธิจิตตั้งมั่นที่ตั้งอยู่ในอารมณ์ที่ชอบเป็นสมถะ ซึ่งเป็นอารมณ์ของสมาธิอันเป็นที่ตั้งของกุศลธรรมทั้งหลาย กรรมฐานหรือฐานที่ตั้งของการงานไปในทางที่กุศลก็จะทำให้จิตนี้ตั้งมั่นเป็นสมาธิที่เรียกว่าสมถะ เช่นการที่เรามาตั้งใจฟังธรรม ก็เป็นสมาธิอย่างหนึ่ง หรือเป็นสมถะอย่างหนึ่ง หรือการที่อ่านหนังสือธรรมะ หรือแม้แต่การมีสติรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ รู้อยู่ในอารมณ์ทั้งหลาย ก็เป็นการปฏิบัติในสมาธิทั้งสิ้น เมื่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เข้ามากระทบทางทวารทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็ให้มีสติ มีอินทรีย์สังวร มีความสำรวม ต้องใช้สติคอยควบคุมจิตใจให้จิตใจรู้อยู่ ในร่างกายในเวทนาในจิตในธรรมอันเป็นสติปัฏฐานสี่อยู่เสมอ จิตก็จะไม่วอกแวกออกไปข้างนอก แต่จิตจะรวมอยู่ในขอบเขตหรืออยู่ในกาย ตลอดจนถึงข้อปฏิบัติอื่นๆก็ฝึกหัดปฏิบัติให้พิจารณาหรือแม้แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายนี้ อย่างเช่นผมขนเล็บฟันหนังก็เป็นสิ่งที่เป็นปฏิกูล ไม่สะอาดไม่งดงามก็ต้องพิจารณาให้เห็นสัจจะความจริงเพื่อป้องกันไม่ให้บังเกิดราคะ คือความติดใจยินดีอยู่ในผมขนเล็บฟันหนัง ส่วนรูปกายของตนเองด้วยและของผู้อื่นด้วย ที่สัมผัสทางตาอยู่เสมอสัมผัสทางใจที่นึกคิดอยู่เสมอ เมื่อพินิจพิจารณาอย่างนี้ด้วยความแยบคายจิตก็จะมีความสงบไม่ตกไปในอำนาจของราคะคือความติดใจยินดี และเมื่อได้ความสงบแล้วก็เป็นมูล คือเป็นฐานในการตั้งใจปฏิบัติ ธรรมะที่เป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังเช่นสามารถที่จะกำหนดลมหายใจเข้าออกได้โดยลำดับ หรือปฏิบัติบทใดบทหนึ่งก็ได้เพื่อให้จิตใจรวมอยู่หัดปฏิบัติอยู่ทุกวันวันละน้อยวันละมากก็ตามแต่กำลังอินทรีย์ และในตอนแรกนั้นจิตจะไม่ยอมตั้งอยู่ เพราะว่าเมื่อตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิจิตจะไม่ได้ความสุข แต่ถ้าหากว่าถ้าไม่ตั้งจิตไว้ในอารมณ์ของสมาธิ จิตก็จะมีความสุข แล้วก็ปล่อยให้จิตใจนี้เที่ยวไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้คิดไปเรื่องต่างๆนี่คือปกติของชีวิตเรา ฉะนั้นในการปฏิบัติจำเป็นจะต้องมีขันติคือความอดทน พร้อมทั้งมีสติคือความระลึกได้มีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวกำกับอยู่ในจิตใจเสมอ อย่างเช่นเราตั้งใจว่าจะทำสัก10 นาทีปฏิบัติสัก10 นาที ก็ให้จิตใจรวมเข้ามาตั้งไว้ในอารมณ์ของสมาธิ ที่ตั้งใจกระทำปฏิบัตินั้นสัก10 นาที ถึงแม้อาจจะไม่ได้ถึง10นาทีเราเองได้ตั้งใจปฏิบัติอย่างเช่นกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ปฏิบัติสัก3นาที5นาที1นาที แล้วแต่เราเองกำหนดได้หรืออาจจะกำหนดดูพระพุทธรูปกำหนดดูแสงเทียนนะอย่างใดอย่างหนึ่งกำหนดดูธาตุที่เป็นกสิณก็ได้ หรือจะกำหนดดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมก็ได้ตามหลักแห่งการปฏิบัติสติปัฏฐานทั้งสี่ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ในข้อใดข้อหนึ่ง ตามที่ถนัดหรือตามที่เราเองรู้ตามที่เราเองจำได้ ก็ต้องมีความอดทนรักษาสัจจะ คือความจริงใจของตนเองว่าเมื่อจะปฏิบัติสัก5นาทีปฏิบัติสัก2นาที1นาทีก็ต้องทำให้ได้ตามที่กำหนด เมื่อเป็นดังนี้แล้วก็จะค่อยๆมีความคุ้นเคยคือคุ้นเคยกับอารมณ์ของการปฏิบัตินั่นเองเมื่อได้ปิติได้ความอิ่มใจดูดดื่มใจ ในอารมณ์ของกุศลในอารมณ์ของสมาธิ และได้สุขคือความสบายกายสบายใจขึ้นใจก็จะตั้งอยู่เป็นเอกคตาเป็นตัวสมาธิความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว ไม่ออกไปรู้อารมณ์อะไรไม่ไปเพลินในอารมณ์อะไรคืออยู่ตัวตั้งอยู่ในอารมณ์ที่กำหนดนั้น มันจะเป็นไปเองการปฏิบัติแบบนี้แหละชื่อว่าเป็นการทำงานในด้านจิตตสิกขาหรือการปฏิบัติสมถะการปฏิบัติสมาธิแล้วก็หัดพิจารณาอบรมทางปัญญาต่อไป ตามที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนตั้งต้นแต่การตั้งใจ อ่านหนังสือธรรมะให้มีความเข้าใจในข้อธรรมะ หรือตั้งใจกำหนดใช้ธรรมะที่ฟัง หรือที่อ่านเข้ามาดูที่ตัวเองให้รู้จักตัวเองตัวเรานั้นมีศีลอย่างไรมีสมาธิอย่างไร มีปัญญาความรู้ตามพระพุทธเจ้าสั่งสอนอย่างไรบ้าง รู้จักกรรมที่เป็นบุญเป็นบาปว่าดีชั่วอย่างไรรู้จักนามรูปรู้จักขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นอย่างไรกำหนดให้รู้จักตามที่ได้อ่านตามที่ได้ฟังคำสั่งสอน ดูเข้ามาที่ตัวเองให้รู้จักที่ตัวเอง การที่ดูเข้ามาที่ตัวเองให้รู้จักที่ตัวเองนี้เป็นการเรียนที่เรียกว่าปริยัติเชื่อมกับการปฏิบัติ เพียงแต่อ่านหนังสือหรือฟังดังเช่นกำลังฟังธรรมะอยู่นี้เรียกว่าเป็นการเรียนปริยัติที่เป็นภายนอก จะต้องน้อมเอาปริยัติที่เป็นภายนอกนี้เข้ามาเป็นปริยัติภายใน คือดูให้รู้จักสิ่งที่เรียนภายนอกที่ตนเองให้รู้จักนามรูปที่ตนเองดูภายในให้รู้จักรูปให้รู้จักเวทนาให้รู้จักสัญญาให้รู้จักสังขารให้รู้จักวิญญาณที่ตัวเองว่า นี่คือรูปนี่คือนามรูปเป็นอย่างนี้เวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ให้รู้จักที่ตัวเอง น้อมสิ่งที่เรียนรู้ภายนอก ปริยัติภายนอกน้อมเข้ามาปริยัติภายในเรียนรู้ภายใน เมื่อเป็นดังนี้แล้วปริยัติกับปฏิบัติก็คู่กันขึ้นมา เป็นปฏิบัติอย่างถูกต้อง และจะต้องมองเห็นตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน นามรูปก็ดีขันธ์ห้าก็ดี ทั้งหมดนั้นเป็นสังขาร เป็นสิ่งที่ผสมปรุงแต่งทั้งสิ้น เป็นอนิจจคือไม่เที่ยง มีความเกิดดับเป็นธรรมดา เป็นทุกขะ เป็นทุกข์คือต้องทนอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป และเป็นอนัตตามิใช่อัตตาตัวตน ไม่ควรจะยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา การหัดปฏิบัติดังนี้ ด้วยการใช้ปัญญาในการพิจารณาดูธรรมะ ตามที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนก็เป็นการปฏิบัติในปัญญา หรือในทางวิปัสสนา ก็เป็นอุบายที่จะนำพาให้รู้แจ้งเห็นจริง อันเป็นว่าการปฏิบัติในสิกขา ก็เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ ก็คือเป็นการงานที่กระทำในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการงานในด้านศีลสมาธิหรือปัญญา ก็ควรจะกระทำให้เจริญเพื่อ ละกิเลสและละกองทุกข์ทั้งหลาย